เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะเรื่องแรกของเราในวันนี้นี่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยค่ะพี่พุทธเป็นงานแฟนมีตติ้งของออมสุชาค่ะอืมเรียกได้ว่างานนี้นี่เหมือนเป็นงาน
ครับผม อ๋อ อ๋อ
เอ อี ซี เลยค่ะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มีหลากหลายประเทศมาร่วมงานมากเลย
เออก็มีแฟนๆมาจากหลายหลายที่หลายประเทศนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็พี่เห็นข่าวไวๆอยู่ทาง อินสตาแกรม มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะว่ามีบันนี่
ใช่เออ
มาเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอวิ่งเจ๋งจังเลยอ่ะ
เออ ไม่ใช่ bunny girl ค่ะพี่พุทธเป็นกระต่ายอ่ะเออตอนเนี้ยได้ไปเก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากด้วยค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ เหรอฮะ ครับ
อยากให้เสียงเพลงบทเพลงที่ได้ยินนี้ส่งไปถึงเธอและทำให้เธอฝันดี
ตอนนี้ตอกก็อยู่ที่งาน fifty Shades of Aom Sushar นะคะเป็นงานพบปะแฟนคลับของออมค่ะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยมีคนรักออมมาเพียบเลยนะคะก็มีทั้งคนอินโดมาเลเกาหลีฟิลิปปินส์จีนฮ่องกงสิงคโปร์และก็แน่นอนคนไทยค่ะเรียกว่ามาครบทั้งเอเชียเลยนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
ฉันเองจะมีเพียงเธอตราบที่เสียงเพลงบรรเลงข้างๆใจ
ตอนนี้เราอยู่กับแฟนคลับประเทศ
เทจีน
จีน
เทจีน
จีน
จีน
คนจีนกับคนฮ่องกงนะคะ uh, What you want to say to all?
เอ่อรู้สึกว่าพี่ออมน่ารักเอ่อ น่ารัก
ตอนนี้เราอยู่กับแฟนคลับตัวน้อยน่ารักมากเลยชื่ออะไรคะ
น้องโยดาค่ะ
โอ้ วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มางานพี่ออม
ดีใจค่ะ
กี่ขวบแล้ว
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบแล้วเหรอคะบอกรักพี่ออมหน่อยสิ
รักนะคะ
คุณผู้ชมคะเราเจออีกหนึ่งประเทศค่ะนั่นคือคนจากประเทศพม่านั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ Uh, you come alone?
Yes, I come along here.
โอ้โห uh, how is your feeling today?
Um, now I'm so excited to see the actress, the beautiful actress in Thailand, I think.
Where you come from?
Uh, I'm from Indonesia.
Oh, uh, how is your feeling today to fan meeting?
Uh, I'm so glad to be here, and uh, and also I hope um um uh, will can will visit in Indonesia, uh, Indonesia really soon. One, two, three.
และตอนนี้งานก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเรายกหน้าที่ให้กับเจ้าของงานกันเลยค่ะ
คอนเซ็ปต์ก็คือเอ่อ fifty Shades ใช่ไหมคะออมสุชา <laughs> ก็แบบก็เลยไปเตรียมชุดแบบเป็นชุดแบบหนังอะค่ะ เหมือนแบบประมาณแบบเซ็กซี่หน่อยอะ แล้วก็แบบออกมาแบบ sync เพลงที่เป็นซาวด์แทร็กหนัง แล้วก็แล้วแบบทีมเขาเปิดเวอร์ชันผิดอะเป็นเวอร์ชันแบบช้าเพราะว่าช้าก็แบบฮะทำไมมันแบบ Love me like you แบบช้าเหมือนแบบเทปยืด ก็เกิดอะไรขึ้น แต่ก็เออก็โอเคค่ะ เพราะว่าคือแฟนคลับเขาก็ไม่ค่อยเห็นเราแบบในลุคแบบอะไรแบบนี้เราก็แค่อยากแต่งมาให้แบบเอ้ยเป็นสีสันของงานอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกท่านนะคะออมเองค่ะ อุ้ยดีใจมากแฟนๆปีนี้มาเยอะอะค่ะ แบบว่าคือออมมาจัดครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่หกละแล้วคือทุกปีเนี่ยก็จะมีแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนปีนี้ว่าเอ้ยก็น่าจะเยอะที่สุดเลยอะค่ะ แล้วเห็นแฟนๆแบบประเทศอื่น ประเทศจีนมีไต้หวัน มีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มีพม่าก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้ว่าเออเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากแบบเออใกล้ชิดเราพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่ามันแบบเราได้เข้าถึงกันได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกมค่ะ มีเกมสองสามเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ละเกมก็คือไม่ยากแล้วก็เราก็ทำให้แบบทุกคนแบบได้ได้สนุกกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องเพลง แล้วก็มีมีครอบครัวออกมาร้องเพลงด้วย <laughs> คุณพ่อคุณแม่คือแม่ออมเนี่ยเป็นนักร้องอยู่แล้ว พอรู้ว่าออมจะมีงานเนี่ย แม่บอกว่าแม่ขอเลย แม่ขอร้อง คือเขาก็แบบชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นวันแบบวันของเราก็เหมือนเป็นวันของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้เสียงเพลงบทเพลงที่ได้ยิน
ออมช่วยองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งก็คือ Operation Smile ที่แบบว่าสมทบทุนช่วยเด็กที่เขาเป็นแบบปากแหว่งเพดานโหว่แล้วเราให้ให้เขาเนี่ยได้รับการรักษาโดยการผ่าตัด ถือว่าโอกาสเนี้ยเรามาร่วมทำบุญด้วยกัน ก็เลยเอาของสามชิ้นที่มีอยู่มาประมูลค่ะ ซึ่งก็เป็นแบบ ของรักของหวงหรือไม่ของบางชิ้นก็คือเป็นของเราใช้จนเปื่อยจนแบบจะมีเสื้อสีเขียวตัวนึงคืออันนี้ออมหาไม่เจอเพราะใส่ทุกวันแล้วแบบวันนี้ซักอยู่แม่ก็ไปหยิบมาจากแบบราวตากผ้าแล้วแม่ก็เอานี่เลยเอาประมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหมวกอันนึงที่เป็นหมวกปานามาซึ่งแบบก็ชอบอะค่ะใส่แบบใส่บ่อยอะใส่จนเยินน่ะแล้วก็ของบางอย่างก็มาแจกมาแบบเออจับเป็นผู้โชคดีแล้วก็แจกค่ะ
ใครจำได้บ้างคะว่าฉากไหน
ฉากกินป๊อปคอร์นกับพระเอก คือวันนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากค่ะก็คือมีมีเป็น คลิปที่แฟนคลับแบบทำให้เนาะแล้วแฟนคลับเขาก็ร้องเพลงให้เราแล้วก็มีแบบเออชูป้าก็ร้องเพลงด้วยกันแหมน่ารักมีเซอร์ไพรส์ทั้งพ่อแม่ร้องเพลงพูดให้เป็นกำลังใจจากจากครอบครัวคนรอบรอบรอบข้างนะคะแล้วก็ มีมีเซอร์ไพรส์เป็นกระต่ายตัวโตๆขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ อะไรอ่ะ กระต่ายมาทำอะไรกระต่ายคิวไหนไม่มีดูในดูใน sequence ก็ไม่มีกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะ
เอามองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง
ก็ขอบคุณที่ยังรักกันเสมอมานะคะแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนผลงานออมอย่าอย่าอย่าคิดว่าแบบเออการมา แบบขอถ่ายรูปหรือการอะไรเงี้ยแบบมันจะทำให้แบบลำบากออมมันไม่ไม่ใช่ถ้าอะไรที่ออมทำได้ออมออมพร้อมจะทำให้ค่ะก็ขอสัญญาว่าจะพยายามทำงานทุกๆชิ้นออกมาให้ดีแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูแล้วแบบได้ได้ได้ภูมิใจในตัวออมนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แหมบรรยากาศนี่ช่างอบอุ่นจริงๆนะครับ
อืม อบอุ่นจริงๆค่ะแต่ก็ไม่แปลกใจนะพี่พุทธเพราะว่าแบบออมเขาเป็นคนที่เรียกว่า friendly แล้วก็ใส่ใจแฟนคลับมากๆอืม
ใช่ใช่ใช่สังเกตจากที่เขาพูดเมื่อกี้นะครับมีหน้าล่ะถึงมีคนรักทั่วโลกทั่วเอเชียเลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะฮะ